ก็ ทักทายยามเช้านะครับเนาะ เอา บรรยากาศธรรมชาตินะครับเสียงนก เสียงกา วันนี้ก็วันหยุดนะครับหลายๆท่าน พอดีวิ่งมาทางนี้เนาะครับเนาะ เอาบรรยากาศสบายๆมาฝากกัน โอ้ พระจันทร์ยังไม่ลงเลยนะครับนะ หกโมงกว่าละสวยดี นกกระเหว่าก็ร้องนะครับ เอาบรรยากาศสบายๆแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ อากาศก็ เย็นๆนะครับบางพื้นที่ก็ อาจจะ มีฝนมั่งเนาะครับเนาะ อย่างว่า ฝน ตกใส่ดอกมะม่วงช่อมะม่วงนะครับ อากาศสบายๆเอาบรรยากาศ ธรรมชาติมาฝากกันนะครับอยู่กับ ธรรมชาติมั่ง รู้สึกมัน สมองมันโล่งๆดีนะครับ ได้ยินเสียงนกมั่ง ได้มองแมกไม้สีเขียวนะครับจิตใจมันก็ รู้สึกว่าสดชื่นขึ้นมา มีพลังบวกนะครับ เพราะ การอยู่กับอะไรที่มัน จำเจเกินไปมันก็ทำให้อึดอัดนะครับ ให้มีความสุขกัน นะครับเนาะกับ เช้านี้ ปังๆทุกท่านครับ